เรืองรินกำลังนั่งที่โซฟามุมหนึ่ง โดยมีป้อมนั่งข้างๆ และนักข่าวนั่งล้อมรุมสัมภาษณ์ ถึงหนังเรื่องใหม่ของเรืองริน บุษรินยืนอยู่ข้างหลังชวนชมกับแก้ว และช่างกล้องที่กำลังจับภาพอยู่ปะปนกับนักข่าวคนอื่นๆ ทราบว่าบทครั้งนี้คุณเรืองรับบทเป็นสายสืบสาวที่ต้องตามจับผู้ก่อการร้ายที่เป็นลูกสาวของตัวเอง ชวนชมเริ่มถาม ก็จะมีบทที่เราทิ้งลูกไปตั้งแต่ยังเล็กด้วยความจำเป็นทำให้ลูกสาวเกิดความแค้นคิดทำลายเราทำให้ในส่วนที่เป็นชีวิตเข้มข้นไม่แพ้ฉากแอคชั่นเลยค่ะ แล้วคุณเรืองนำประสบการณ์ในชีวิตจริงมาใช้ในการอินกับบทบ้างไหมคะ ก็อาจจะยากสักหน่อยเพราะพี่ไม่เคยมีลูก คงต้องใช้จินตนาการแล้วก็ข้อมูลจากคนใกล้ตัวค่ะ พูดได้เต็มปากไม่เคยมีลูก ชวนชมบ่นเบาๆ บุษรินกำมือแน่นที่ได้ยินคำพูดของเรืองริน ทันใดนั้นก็มีพนักงานส่งดอกไม้ถือดอกบัวที่ถูกจัดล้อมด้วยมะลิ เดินเข้ามาวางตรงวงของเรืองริน ทุกคนก็มองฮือฮากันมาก เรืองรินเห็นการ์ดที่แนบมากับดอกไม้ จึงเปิดการ์ดออกอ่าน ในการ์ดเขียนว่า ผู้หญิงโกหก ทอดทิ้งได้แม้แต่เลือดในอกตัวเอง ไม่มีวัน ให้อภัยไม่มีวัน แล้วก็เป็นลมหมดสติไปท่ามกลางสายตาของทุกคน นักข่าวคนอื่นๆถ่ายรูปเก็บภาพเต็มที่ ว้ายเรือง ช่วยกันพาเข้าไปในห้องแต่งตัวทีเร็ว ป้อมหยิบการ์ดขึ้นมาดูสีหน้าตกใจไม่แพ้กัน ในการ์ดมีอะไรเหรอคะ ทำไมคุณเรืองรินถึงกับเป็นลม พี่ต้องไปดูอาการคุณเรืองก่อน ไว้สัมภาษณ์วันหลังนะคะ ป้อมวิ่งออกไปทันที ชวนชมหันมามองบุษริน แต่เธอหายไปแล้ว ชวนชมมองหาบุษรินที่หายตัวไปเฉยๆ ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าหนูมีตัวตนอยู่บนโลกเดียวกับเขา และต่อจากนี้เขาจะต้องได้รับบทเรียนของการสูญเสียซะบ้าง บุษรินพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงเหี้ยม คืนหนึ่งในผับที่บุษรินเป็นผู้จัดการอยู่ เธอได้ยินสุวัฒน์คุยโทรศัพท์กับเสี่ยจาง เรื่องจะหานักแสดงหน้าใหม่มาเล่นหนังประกบกับเรืองริน บุษรินเลยได้ที บอสคะ อย่างรินเนี่ย พอจะเล่นหนังกับเขาได้ไหมคะ ถ้าหนูสนใจจะลองดูก็ได้นะ จริงเหรอคะ บุษรินแซงทำเป็นดีใจ ยิ้มหวานให้กับบอส โดยไม่รู้ว่ามีป้อมแอบถ่ายรูปของทั้งคู่ไว้ ก่อนจะเอาไปให้เรืองรินดู แต่เธอก็ทำทีท่าไม่ซีเรียสอะไร คิดเพียงแค่ว่าเป็นลูกน้องเจ้านายเท่านั้น แต่ก็ไม่วายที่จะเครียดถึงเรื่องนี้อย่างมาก เช้าวันใหม่ บุษรินมาที่บริษัทของเสี่ยจาง เพื่อมาเทสบทภาพยนตร์ ป้อมมาเห็นบุษรินพอดีก็จำได้ จึงไล่ให้ลุกไปนั่งที่อื่น เพราะเก้าอี้ตัวที่เธอนั่ง เป็นของเรืองริน พอดีเรืองรินได้ยินเสียงโวยวายของป้อมจึงรีบเดินออกมา บุษรินเห็นเรืองรินก็ทำท่าทีแข็งก้าวใส่ อ๋อ เก้าอี้ดาราใหญ่นี่เอง อยากได้จริงๆหรอคะ ถ้าคุณขอฉันก็จะให้ เก้าอี้มีตั้งเยอะ ฉันนั่งตัวไหนก็ได้ อย่างหงุดหงิดกับเรื่องไร้สาระเลยนะ เรืองรินตัดปัญหาเพราะไม่อยากมีเรื่องกับบุษริน และดึงป้อมออกไปนั่งเก้าอี้ตัวหนึ่ง โดยไม่เหลือบมองสายตามาที่บุษรินเลยสักนิดเดียว เมื่อถึงเวลาที่ต้องเทสบทคู่กับเรืองริน ซึ่งมีคนกำลังอธิบายฉากที่ต้องเทสให้กับเรืองรินและบุษรินฟัง ฉากที่แคสเป็นตอนที่ได้เจอแม่ที่ทิ้งคุณไปเป็นครั้งแรก ค่อนข้างจะหนักหน่อย คุณเรืองรินจะส่งอารมณ์ให้ เชิญครับ คุณเรืองรินเดินเข้ามาตรงกลางประจันหน้ากับบุษริน เรืองรินจับแขนบุษรินแล้วดึงมากอดเหมือนกำลังหนีอะไรมา บุษรินตกใจสะบัดออก อย่าเอามือสกปรกของคุณมาแตะต้องฉัน ทำไมหนูพูดกับแม่แบบนี้ล่ะลูก ฉันไม่ใช่ลูกคุณ ผู้หญิงเห็นแก่ตัวที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อชื่อเสียงเงินทอง ทำได้แม้กระทั่งทิ้งเลือดในอกของตัวเอง ฟังแม่ก่อน เรืองรินพยายามดึงบุษรินไว้ ตอนนี้อยากเป็นแม่เหรอ ตอนที่ฉันเรียกหาคุณ คุณอยู่ที่ไหน บุษรินฉายแววความรังเกียจมากขึ้น แม่จำเป็นจริงๆนะ บุษรินขยับเข้าหาเรืองริน ทุกคำพูดและแววตาดูเหยียดหยาม ดูถูกกันสุดๆ จำเป็นที่จะต้องยึดอาชีพ หญิงบริการชั้นสูง เพื่อความสุขสบายของตัวเองนี่นะหรอ ความจำเป็น คุณมันน่าทุเรศ น่าขยะแขยงที่สุด เรืองรินโมโห รู้สึกว่าบุษรินดูถูกตัวเอง ยกมือขึ้นตบเสียงดังเพี้ย ฉันกับยายจะไม่มีวันให้อภัย ไม่มีวัน เรืองลินอึ้งไปกับคำที่บุษรินพูด รู้สึกสะกิดใจแปลกๆ จึงวิ่งตามออกไป มีอะไรหรอ ป้อมวิ่งตามมา ผู้หญิงคนนั้นเขาต้องรู้เรื่องลูกฉันแน่ๆ อย่าได้ขุดคุยเรื่องลูกขึ้นมาเชียวนะ ฉันขอเตือน เรืองลินถอนใจเซ็งๆ แล้วปิดประตูห้อง เดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบกล่องเล็กๆออกมา เปิดกล่องออก เป็นกระดาษวาดรูปแม่ลูกจูงมืออยู่ริมทะเล ด้านหลังมีบ้านเล็กๆน่ารัก ดูฝีมือโย้เย้ เรืองลินมองอย่างคิดถึง หนูวาดรูปนี้เองเลยนะแม่ คุณแม่จูงมือไปเที่ยวทะเล ด้านหลังมีบ้านของเราด้วย หนูให้แม่ แม่จะได้รู้สึกว่า หนูอยู่ใกล้ๆแม่ หนูรักแม่ เรืองลินกอดตอบลูกสาวอย่างปลื้มใจ ในที่สุดบุษรินก็ได้รับเลือกให้แสดงหนังของเสี่ยจางประกบคู่กับเรืองลินอย่างสมความตั้งใจ แต่บุษรินก็มีแผนการบางอย่าง จึงโทรไปบอกเสี่ยจางว่าขอถอนตัวจากหนังเรื่องดังกล่าว ทำให้บอสไม่พอใจอย่างมาก แต่เมื่อบุษรินได้ยกเหตุผลบวกกับลูกอ้อนมาอ้าง บอสก็ยิ้มใจอ่อน เวลาในคืนวันหนึ่ง หลังจากออกมาจากผับแล้ว บุษรินก็ได้เจอกับเสี่ยวิชัยที่มาดักรออยู่ พร้อมทั้งหยิบปืนขึ้นมาขู่ บังคับให้บุษรินไปกับตน เธอไม่มีทางเลือกจึงต้องไปกับเสี่ยวิชัย แต่ก็ไม่วายที่จะกดโทรศัพท์หาศิวา เขาจึงได้ยินข้อความทั้งหมดของเสี่ยวิชัยกับบุษริน เมื่อถึงที่หน้าบ้านของเสี่ยวิชัยที่กำลังง่วนอยู่กับการปลดเข็มขัดนิรภัย บุษรินจึงตัดสินใจรีบเปิดประตูวิ่งหนีออกมา วิชัยตัดใจยกปืนขึ้นเล็งไปที่บุษริน พอดีกับที่ศิวาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด จึงรีบไปตามทิศทางของเสียงปืน ปล่อยฉันนะไอ้บ้า ปล่อยช่วยด้วย หยุดแหกปากได้แล้ว อยากให้คนแห่กันมาหรือไง วิชัยพยายามลากบุษรินเข้าไปในบ้าน แต่ก็เห็นรถของศิวาบึ่งเข้ามา ส่องไฟมาที่วิชัย จึงทำให้ตกใจเอามือที่จับตัวบุษรินอยู่ ยกขึ้นบังไฟ ปล่อยผู้หญิงนะ บุษรินดีใจจำเสียงของศิวาได้ผวาเข้าไปหา วันต่อมาภายในผับที่ทำงานของบุษริน เรืองลินก็ได้เข้ามาขอพบ มีอะไรพูดกันตรงนี้ก็ได้ ฉันไม่ได้มีความลับอะไรที่ต้องปกปิด หรือคุณมี งั้นบอกฉันมาว่าวันนั้นที่ไปแคสเธอพูดอะไร บางอย่างออกมาที่ไม่อยู่ในบท มันหมายความว่ายังไง ฉันก็แค่อินตามบท พูดไปเรื่อยเปื่อย ทำไมหรอ หรือว่ามันไปตรงกับชีวิตจริงของคุณเข้า คนอย่างฉันไม่เคยแต่งงานมีลูกมีผัว ใครๆก็รู้ ถ้าอย่างนั้นคุณจะเดือดร้อน มาถามฉันถึงที่นี่ทำไม เธอไม่จำเป็นต้องรู้อ้อแล้วเรื่องเสี่ยน่ะ ระวังไว้ด้วย พูดจบก็เดินจากไป บุษรินเจ็บจี๊ดในใจ มองตามอย่างแค้นสุดๆ วันหนึ่งบุษรินได้ไปหาพ่อของเธอ เมื่อแยกกันกับพ่อของเธอแล้ว ก็ได้ส่งบัตรสนเท่ห์ไปให้เรืองริน ข้อความว่าถ้าอยากพบคนที่ตามหา คืนนี้ทุ่มตรงพบกันตามสถานที่ข้างล่างใจบัว ทำเอาเรืองรินถึงกับน้ำตาร่วง ยอมยกเลิกนัดทั้งหมด เพื่อจะไปตามที่อยู่ในบัตรที่เขียนไว้ เด็กเสิร์ฟพาไปที่โต๊ะเดียวกับวิทย์ทั้งคู่ต่างตกใจอย่างมากที่ได้พบหน้ากันอีกครั้ง การ์ดที่ส่งให้ฉัน ฝีมือคุณเหรอ คุณต้องการอะไร เงินเหรอ ฉันไม่ได้มีหรอกนะ เดี๋ยว ผมเปล่านะ ผมมาที่นี่เพราะลูกบอกให้มา ว่าไงนะ คุณเจอลูกเหรอ จริงๆเหรอวิทย์ เรืองรินเขย่าแขนวิทย์อย่างลืมตัว จังหวะนั้นนักข่าวจึงได้กดภาพถ่ายบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ วันรุ่งขึ้น ภาพของเรืองรินกับวิทย์ในร้านอาหารเมื่อคืน ก็ถูกโพสต์ลงในโซเชียลและแชร์กันต่อ ทำให้เรืองรินและวิทย์ตกใจอย่างมาก ด้านบุษรินยิ้มเยาะพอใจในแผนการที่ตนเองทำไว้ แต่ในเช้าวันต่อมา บุษรินแปลกใจมากที่ไม่เห็นข่าวของเรืองรินเหมือนเช่นเคย เป็นเพราะเสี่ยจางจัดการเคลียร์เรื่องนี้ เรืองรินร้อนใจแอบกดโทรศัพท์หาวิทย์เพื่อที่จะถามข่าวคราวของลูก ในที่สุดสองคนก็นัดเจอกัน ซึ่งไม่รู้มาก่อนว่าป้อมแอบตามดูพฤติกรรมของทั้งคู่อย่างใกล้ชิด คืนต่อมาในผับที่บุษรินเป็นผู้จัดการอยู่ วันหนึ่ง บุษรินได้รับรู้ว่าศิวาคือลูกของเสี่ยจาง เธอทำอะไรไม่ถูกคิดไม่ออก รู้แค่ว่าไม่อยากโดนเขาเกลียด เช้าวันรุ่งขึ้น บุษรินได้ไปที่กองถ่ายของเรืองริน เพื่อที่จะดูว่าเสี่ยจางจัดการยังไงกับเรืองริน แต่เมื่อได้รู้ว่า เรืองรินยังได้มาถ่ายหนังอยู่เหมือนเดิม ก็รู้สึกไม่พอใจมาก จังหวะเดียวกับที่เรืองรินมาพอดี ทั้งคู่จึงประจันหน้ากัน กลัวฉันจนต้องใช้วิธีนี้เลยเหรอ วิธีที่คุณใช้กับฉันไง ถ้าฉันมั่นใจว่าคุณแน่พอ คุณคงไม่ลอบกัดคนอื่นแบบนี้หรอก ฉันไม่เข้าใจ เธอกำลังพูดเรื่องอะไร เรืองรินไม่รู้เรื่องจึงไม่อยากต่อปากต่อคำด้วย ทำหน้าซื่อตาใสได้เนียนมากนะ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอโกรธฉันเรื่องอะไร แต่เธอไม่เหนื่อยบ้างหรอ ที่ต้องวิ่งมาหาฉัน คอยหาเรื่องฉันเหมือนคนบ้า ไปจากท่านซะ เธอยังสาวแล้วก็ยังสวย อย่าคิดโง่ๆ เอาชีวิตมาแลกกับเงินเล็กน้อยพวกนี้เลย ก็ถูกของคุณนะ แต่ผู้หญิงอย่างฉันน่ะ ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ และเมื่อได้มาพบกับศิวา วันนี้วันพิเศษนี่ครับ พิเศษสำหรับใครเหรอคะ ก็สำหรับคุณไงครับ ขอบคุณนะคะ บุษรินเอ่ยขึ้น เรื่องอะไรเหรอครับ 2-3 วันมาเนี้ย ฉันรู้สึกเหนื่อย แล้วก็สับสนหลายเรื่อง แต่คุณทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น บุษรินยิ้มเหมือนได้ปลดปล่อยความรู้สึกบางส่วน ที่คอนโดของบุษริน ชวนชมต่อว่าบุษรินที่ทำให้แม่ของตัวเองตกต่ำได้ขนาดนี้ ทำให้บุษรินรู้สึกผิดมาก เรืองรินพยายามอดทนเพื่อที่จะ ตามหาบุษริน อยู่ๆเธอก็ชนเข้ากับวิทย์โดยบังเอิญ ทำไมคุณเรืองรินถามวิทย์หลังจากเห็นเครื่องแบบของวิทย์ ก็อย่างว่า ผม ใช่ว่าจะมีความรู้อะไรนักหนาที่ผ่านมา ก็อาศัยสมบัติเมียทั้งนั้น วันนี้มีอาชีพให้ทำก็บุญเท่าไหร่แล้ว ในขณะที่เขาอยู่ในเครื่องแบบของพนักงานส่งอาหาร แล้วคุณล่ะ ทำไม คือผมเห็นหนังสือนั่นแล้ว ไม่มีคนหนุนหลังฉัน ก็เป็นแค่ดาราแก่ๆ ไม่มีใครเหมาะ ไม่มีใครต้องเกรงใจอีกต่อไป แต่ฉันก็ทำใจได้บ้างแล้วล่ะ สิ่ง ที่จริง ก็แค่นิดหน่อย ขำอะไร ผมไม่ได้หัวเราะเยาะคุณนะ แต่ผมแค่รู้สึกตลกที่เราต้องมาเจอกันในสภาพนี้ โดยการตกอับทั้งคู่ ได้โปรดเถอะวิทย์ ฉันรู้ว่าฉันลบล้างความผิดเก่าๆไม่ได้ แต่ฉันอยากให้ลูกให้โอกาสฉันบ้าง ฉันอยากคุยอยากกอด อยากอยู่กับ ลูกเหมือนแม่ลูกคนอื่นๆ ผมคงตอบไม่ได้ เรื่องให้โอกาสไม่ให้โอกาส คงต้องให้ลูกเป็นคนตัดสินใจเอง เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น ไม่เห็นคุณกล้ายอมรับเลยนี่ ว่าเป็นแม่ฉัน แล้วทีแบบนี้ มาพูดว่าลูกอย่างโน้นลูกอย่างนี้ ไม่คิดว่ามันตลกไปหน่อยหรอ ถ้าแม่ยอมรับกับทุกคนว่าแม่เป็นแม่ของหนู หนูจะเลิก รังเกียจแม่ไหม บุษรินนิ่งคิดในคำพูดของเรืองลิน แม่จะพิสูจน์ให้ลูกเห็นว่าแม่รักลูกมากแค่ไหน ดาราใหญ่อย่างเรืองลินไม่เคยมีลูกหรอก บุษรินก็ไม่เคยมีแม่เหมือนกัน ต่อไปนี้บุษรินจะมีแค่ยายบัวเท่านั้น คุณน่ะตายไปจากชีวิตฉันนานแล้ว วันหนึ่ง ในโลกโซเชียล บุษรินก็ได้เห็น โพสต์ของเรืองลิน ที่ได้ให้สัมภาษณ์ กับรายการหนึ่ง ขอต้อนรับคุณเรืองลินครับ ในบทสัมภาษณ์ ฉันเคยแต่งงานและมีลูกตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อน แต่เพราะฉันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ชื่อเสียง จึงต้องทิ้งลูกของตัวเองไป ฉันเป็นแม่ที่เลวค่ะ ที่ฉันตัดสินใจพูดในวันนี้ ฉันไม่ต้องการสร้างกระแสหรือให้ใครๆเห็นใจ สิ่งเดียวที่ฉันหวังขอแค่ให้ลูกให้อภัยฉัน แม่รักลูกนะบุตร บุษรินร้องไห้ทรุดลงกับพื้น แล้วก็ต้องช็อกเมื่อรู้ว่าเรืองลินประสบอุบัติเหตุขณะถ่ายทำเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน บุษรินรีบ ตามไปที่โรงพยาบาลทันที เขาอยู่ไหน ญาติคนไข้รอด้านนอกนะคะ ผู้หญิงขี้ขลาดคิดจะทิ้งฉันอีกแล้วใช่ไหม คิดจะหนีเหรอ ฉันยังไม่ได้แก้แค้นเลย ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ได้ยินหรือเปล่า ชีพจรเต้นอ่อนมากค่ะคุณหมอ อย่าไป แม่ แม่อย่าทิ้งบุตรนะ แม่ได้ยินบุตรหรือเปล่า บุตรขอโทษ บุตรอภัยให้แม่ทุกอย่าง บุตรรักแม่นะ เรืองลินรวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายบีบมือบุษริน แม่จ๋า บุตรสัญญา บุตรจะเป็นคนเดิม แล้วเราจะเริ่มต้นกันใหม่นะแม่ แม่ เครื่องปั๊มหัวใจเสียงหมอดังขึ้น ช่วยแม่ฉันด้วยสิคะหมอ คนไข้สิ้นลมแล้วครับ แม่จ๋าทำไมแม่ทิ้งบุตรไป บุตรขอโทษ แม่จ๋ากลับมาหาบุตรเถอะกลับมา ทุกคนมองภาพ บุษรินกับเรืองลินอย่างสะเทือนใจ แล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เครื่องปั๊มหัวใจทำงานอีกครั้ง เส้นชีพจรกลับมาวิ่งเหมือนเดิม บุษรินดีใจ น้ำตาไหลพราก วันต่อมาวิทย์พาบุษรินไปที่บ้านริมทะเล แม่เขาซื้อไว้ให้ลูก เขาว่ามันเป็นสัญญา บุษรินนึกถึงภาพเก่าๆ น้ำตาไหลออกมา บุตรจบเรื่องร้ายๆแล้วก็กลับมาเป็นบุษรินคนเดิม อย่างที่แม่เขาต้องการเถอะนะ ค่ะพ่อ